ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตอนที่สอง ความเป็นอยู่แบบบ้านๆ ที่บ้านหนองเอียน ตำบลหนองคัน อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย เชิญรับชมได้แล้วครับ
นะ
โอเคโอเคโอเค
ตายยัง โอเคตามมาตามมามาดูป่ะมามามา
ไปเห็นแล้ว
อันนี้มะเขือ
เราเห็นแล้ว
เห็นนานแล้วเอาเต็มที่เลย
เห็นไหมครับมะเขือนะครับมะเขือ
มะเขือมะเขือยาว อันนี้มันหาลูกยาวอยู่ไหนเนาะ
อ่านี่เอาเอาลูกป้อมป้อมก่อนตามมาดู ทักทายหน่อย ไปไปตามไปดู
นั่นน่ะละมุดอยู่ฝั่งนู้น
โอ้ มาดูดูโอ้เยอะแยะครับ
เนี่ยละมุดไล่ออกดอกเลย
อ๋อดูละมุดครับละมุด ละมุดนะครับ นี่แหละคือละมุดนะครับ อ่าถ้าเป็นท่านถ้าเป็น
ละมุดก็ สลับกันมากก็เป็นพริก
ครับเป็นพริกถ้าเป็นเพลงภาษาไทยเรียกว่ามะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแตงแตงโมชโยโฮ
ส้มโอมีครบทุกอย่างค่ะ อิ้ว
โอ้เยี่ยมมากเลย
เนี่ยซุปโออยู่นี่ค่ะ
อ๋อส้มโอก็มีนะครับส้มโอก็มี
อันนี้เป็นทุเรียนเทศแค่ภาษาไทยเขาเรียกมาเขียบร่างนะคะ
อ๋อนี่นะ
ค่ะ
อ๋อ
ใบมันก็เป็นยารักษาโรคมะเร็งได้นะคะ
โอ้ให้ประโยชน์มาก
เอาไปต้มค่ะอันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบเหมือนกันแต่สีแดงค่ะ
กระเจี๊ยบ เจี๊ยบสีแดงที่เอาไปต้มน้ำนะนะต้มน้ำดื่มป่ะ
ไม่ใช่ค่ะกินกับแก้วเนี่ยกินลวกน้ำพริกได้ค่ะ
อ๋อกินกัน
อันนี้ก็เป็นพริก
โอ้ ครับสวยงามมากครับมาถ่ายรูปหน่อย
เนี่ยดูลูกเยอะแยะเลย
อ่าโอเค เยี่ยมเลยครับเยี่ยมมากๆเลยครับมาดูครับ
ผสมกันไปตะไคร้อันนี้ก็มะขามหวานเนี่ย
เรา เราได้ได้พันธุ์ได้ยังเนี่ยพันธุ์ได้ยัง
มีมีอยู่ค่ะเดี๋ยวฝากลงให้ไปปลูก
เออ ก็เอางี้เดี๋ยว ถ้าหากว่าลูกไหนที่มันแก่ในฝากลุงนะลุงจะไปปลูกที่ราชบุรีนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเทพจะอยากจะให้อาหารปลาแล้วอันนี้เป็นมะเขือค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนค่อยไปดูกันค่อยไปดูกันเอามามาดูตรงนี้กัน
อันนี้เป็นเป็นกระท้อนค่ะ
กระท้อน อ๋อนี่เขาเรียกว่าอันกระท้อนบะหวานนะ
กระท้อนปุยไฟค่ะ กระท้อนหวานๆค่ะเนื้อฟูฟู
เอา ครับครับมาดู
อันนี้ก็เป็นมะเขือสีม่วงอยู่ไหนเนาะลูกสีม่วง
อ๋อ
นี่จะได้ฝากลูกไปเลย
โอ้ยครับครับครับดูดิครับ กินดิบได้เปล่าเนี่ย
กินได้ค่ะ
ไม่ฉีดยา
อ๋อกินดิบเห็นไหมครับอ๋อฉีดยาไหม
ว้าวว้าวว้าว
ไม่
ไม่ไม่ได้ฉีด
ว้าวไม่ฉีดไม่ฉีดค่ะแล้ว
ฉีดยาครับ
อันนี้คือผักปลอดสารพิษนะครับ
ก็ใส่ปุ๋ย ค่ะใส่ปุ๋ยขี้วัวพร้อม
เป็นมะม่วง อ๋อใส่มูลบัวที่วัวภาษาเขมรก็พูดให้ผู้ชมฟังด้วย
ค่ะ ไอ
ภาษาเขมรเรียกว่าอะไรนุ
ภาษาเขมรเรียกว่าตรอบตรอบปัวสวาย
ตรับรัวสวาย
ตรอบปัวสวายก็มะเขือสีม่วงค่ะ
สวาย ครับเอางั้นเราเก็บเลยไหม
อันนี้ก็เป็นผักบุงเนี่ยตะกวน
Okay.
นะ
ไปดู
Yeah.
เนี่ยเนี่ยตะกวน
ไปดู
อันนั้นก็ตรอบแวง
กระแวมะเขือยาวเนาะ
มะเขือยาวค่ะ
อ่าเด็ดมาหน่อยงั้นเด็ดมา
เนี่ยมะเขือยาว สดๆเลย
โอ้ยครับครับครับเยี่ยมมากเลยวันนี้ มาเยี่ยมบ้านน้องสะใภ้ครับได้ประโยชน์มากเลยครับ
อันนี้ก็เป็นมะขนนสีชมพู
ถนนภาษาเขมร
ขนนเหมือนกันค่ะ
อ๋อถนน <laughs> อ๋อเยี่ยมเยี่ยมอ่าใส่ใส่เลยไหม
อันนี้เป็นอาหารป่าคุเนี่ย
อ๋ออาหารปลาใส่ด้วยกันได้ไหม
ใส่ได้เลยค่ะ
เออใส่ด้วยกันไปอาหารปลาเราจะไปให้อาหารปลากันต่อเดินดูก่อนไปเดินดูด้านนี้ก่อน
โอเค อันนี้ก็รอบบ้านนี่ก็จะเป็นผักพืชกินได้ทุกอย่างอันนี้เป็นหมักน้ำเต้าจ้ะ
อ๋อ อ๋อเริ่มแล้วเริ่มแล้วด้านในมีมันมี
อาหารปลาให้
มีค่ะ
ซูมเข้ามาใกล้ๆก่อนซูมมาใกล้ๆมาดูตรงนี้ อ่าแล้วค่อยๆถ่ายรอบๆดูนะครับ
ครับ
ดูดูดู
อันนี้ภาษาเขมรเรียกว่าโคลกค่ะ
โครก
โคลก
โครกอ๋อนี่คือ
โคลกคือหมักน้ำเต้า
บัก บักน้ำเต้านะ <laughs> บักน้ำเต้ามามาดูโอ้ด้านนี้ครับมาดูมาดู
ค่ะ อันนี้ก็บวบเยี่ยม
บักเรียมเนาะ
อันนั้นบวบงูนี่งูจริงๆด้วย
เออเออมาดูมาดูมาถ่ายดู อันนี้ฝากเป็นของฝากได้ไหมเนี่ย
ได้ <laughs> แก่แล้ว
เห็นไหมครับ
งูงูจริงๆไหมเนี่ย
เออน่ากลัวเหมือนกันนะนาดูดิอ่ะ
ดูเนี่ย
อ่ะถ่ายสักนิดหน่อย เห็นไหมครับ
ซึ่งนี่มันเล็กเกินไป
อ๋อนี่คือบวบงูนะเพิ่งเจอ
อ่ะครับถ่ายครับ
ค่ะ
นี่แหละบวบงูนะครับเห็น
ว้าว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 
ลูกที่กินสดๆได้แล้วก็ไปลวกกับน้ำพริกก็ได้
อ๋อ แล้วแล้วพวกนี้ อันนี้ไปทำพันธุ์เปล่า
ใช่ค่ะ
ไว้ทำพันธุ์นะครับ ดูดิครับซูมใหญ่นะครับใหญ่มากครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นลูกอ่อนที่เราจะกินน้ำพริกผัดก็ได้เหมือนจะรสชาติจะเหมือน
เอาไปลวก
นี่
แตงกวา
ครับครับ
แม่ไอเนี่ยดูไอเนี่ย
ว้าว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 
มาดูที่นี่อะไร อันนี้บวบอะไรจำได้ไหม
อันเดียวกันเนี่ยแหละครับเยอะแยะเลย
บวบงูโอ
ยาวเลยแม่ยาวกว่าไอ้นั่นซะอีกยาวกว่า
้ น่าติดตามน่า
รอบบ้านนี่ก็มีมะกรูดเหมือนกัน
ครับ นี่เป็นหยิบ พอเพียงจริงๆนี่อะไรบวบอะไรเนี่ย
บวบเหลี่ยมค่ะ
อ๋อนี่บวบเหลี่ยมเนาะ
ค่ะบวบสี่เหลี่ยม
นี่นี่เด็ดได้เลยไหม
เด็ดได้เลยค่ะไปต้มลวก
อ๋อ วันนี้เรา
กับน้ำพริกเลยได้ผัก
เราจะมากิน
สดๆเลยปลอดสาร
ผักอ่า เยี่ยมเยี่ยมเอามา
ไปดูสาระเน่พักแถวนี้ก่อนก็ได้เนี่ยค่ะ
เอามา เอ อ
เป็นกำแพงรอบบ้านเนี่ยมีของลาบของกอยมีครบเลย
ดูครับอาถ่ายไอ้ให้ ถ่ายได้ท่านผู้ชมดูถ่ายค่อยๆถ่ายเบาช้าๆเบาๆถ่ายไปเรื่อยเห็นไหมสารเน่นะครับ
สาระเน่พักแถวอันนี้จะเป็นผัก
ผักแพรวล้วนให้ประโยชน์มากเลยนะครับแต่ละชนิดแต่ละอย่างนะครับ
อันนี้เป็นจิ้งจุ้ยชายค่ะ
อ่า
เป็นยารักษาฟอกตับฟอกไตประมาณนี้ค่ะ
อ๋อครับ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 
จิ้งจุ้ยชาย
เยี่ยมมากเลยอ่ะไปดูไหนอ่ะไปดูตรงไหนต่อ
บ่อปลาผมบ่อปลา
ก็จะไปบ่อปลาก็ได้ค่ะ
อ่าไปนะครับใส่พวก
แกงพวกต้มยำเนาะ
อาแกงต้ม อันนี้ก็คือ
กระเจี๊ยบที่เมื่อกี้เนี่ยแหละแต่เนี่ยเนี่ย
โอ้ย ดอกแล้ว
เด็ดอ่อนๆเนี่ยเขาเรียกว่าปูดปะรังเนี่ยภาษาเขมรนะ
ครับ เอ่อ ปลดปรังอ่ะตัวนี้สุกแก่แล้วใช่ไหมเนี่ย
แกแล้วค่ะ ทำพันธุ์ได้อันนี้ต้องเป็นลูกอ่อน
เอาแก่แล้ว ครับผม อ่าลุงก็จะเอาไปทำพันธุ์นะ
โอเคได้เลยค่ะ
เอาไปเป็นของฝากราชบุรี
Okay.
ค่ะ
ไปปลูกที่นู่นนะ
อันนี้ได้ยินว่าเป็นยารักษาโรคกระเพาะด้วยนะ
เหรอกินดิบได้เนาะ
กินได้เลยค่ะ
โอ้
หวาน
เราเราชิมดูดิงั้นนะ มันเป็นยังไงชิมอันนี้ปลอดสารพิษเนาะ
ปลอดสารพิษค่ะ ว้าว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 
เออรสชาติดีผมรสชาติดีมาก นะครับ มันรู้สึกว่าจะกรอบ
ปลูกไว้รอบบ้านค่ะ
รู้สึกว่าจะกรอบนะครับ
กรอบค่ะ
กรอบแล้วก็มันนะมันด้วย
ค่ะ
ว้าว
สุดยอดครับสุดยอด
อันนี้ก็เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะปลูกกันลมเวลาลมแรงมามันกันบ้านเราได้นะคะ
อืม เออเออเออ
แล้วก็มะม่วงมัน
ค่อยๆถ่ายรอบๆโอ้น่าชมน่ามองดูดิครับ
ค่ะ มะละกอ อันนี้ดูต้นนี้ครับ
ออกลูกดกแล้วครับ
ครับ
ออกลูกดกกันดูดิครับ
มะละกอฮอลแลนด์ค่ะ
ไปถ่ายสักหน่อยถ่ายถ่ายถ่ายต้นมาพาหน่อย
หนึ่งสอง
ปลูกเองค่ะ
เดี๋ยวกล้องก่อน ครับเรียบร้อย
โอเค ค่อยๆซูมใกล้ๆโอ้ครับ
พวงละสองลูกเลย สามลูกก็มี
ครับครับครับ ค่อยๆถ่ายรอบๆดูให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน
อันนั้นเป็นลำไยฝั่งนู้นนะคะ
อืมครับครับครับมาดู
เอาไปบ่อปลาก่อนก็ได้ตัวเล็กรอบบ่อปลาแล้ว
มาดูบ่อปลา มาดูบ่อปลากันครับ
เป็นปลากินพืชนะคะเข้าไปเลย
อ่าเข้ามาเลยมาดูมาดูให้ท่านผู้ชมดู ให้อาหารปลาครับหลังจากมาดูเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว อาหารปลามันนะครับ นี่มีทั้งหมดกี่บ่อเนี่ย
ก็มีสองบ่อค่ะฝั่งนู้นจะเลี้ยงปลาดุกแต่ยังหาซื้อลูกยังไม่ได้ค่ะอันนี้เป็นปลากินพืช
อ๋อครับครับครับปลาเกิดขึ้น
ค่ะ
อ่ะเรามาถ่ายรูปตัวนี้กันก่อน อ๋อปูหมากนะครับปูหมาก
ค่ะมากเตี้ยเราปลูกเป็นรัว
ครับครับ
แถบดินเราอยู่ฝั่งนู้น
ต้อง ต้องบอกท่านผู้ชมด้วยหมากภาษาภาษา
ภาษาเขมรเรียกว่า สลา
สรา
สลา
สราหมาก
พอสลออาสลา
สราหมากนะครับหมาก
ค่ะสลาแปลว่ามา
Okay. Okay. Yeah.
เดินไปด้านนู้นได้ปะ
ได้เลยค่ะ ฝั่งข้างล่างเนี่ยจะเป็นข้าวที่เราดำนาน่ะ
อ๋อเรามาดูอีกมุมมุมหนึ่งนะครับสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่เลี้ยง
เลี้ยงกบค่ะแล้วก็หอยขุม
อ่าเลี้ยงกบนะครับ อ๋อเลี้ยงกบ
แล้วก็ปลาไหล
อ๋อปลาไหลนะครับปลาไหล
ค่ะอยู่รวมกันปลาไหลภาษาเขมรก็ ออนตวง
อ่อนตวง
กบภาษาเขมรก็แปลว่ากองแกบ
กองแกบ
ค่ะ
กบกองแกบนะครับ
กองแกบแล้วก็ห้อยขมเนี่ยภาษาเขมรเรียกว่าขเจ้า
พระเจ้า
เจ้า
พระเจ้า
ค่ะอันนี้ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยนะคะ เราจะปลูกในข้างใน
อ๋อครับ อ่า
ดินของเราค่ะ เราไม่ตัดใบถ้าเวลาตัดใบได้ความเจริญเติบโตช้า
Okay. Okay. Yeah.
ครับ
รอบมะพร้าวน้ำหอมจะเป็น ถั่วดินค่ะ
อ๋อนี่ถั่วนี่
ถั่วลิสงค่ะ
ถั่วลิสงนะครับตามไปดูกันต่อครับตามไปดูต่อ
แล้วก็จะมีกล้วยสลับกันไป
ครับครับมาดู
สองฟาง
โอ้ เต็มเนื้อที่เลยครับ
ก็จะปลูกทุกอย่างที่กินได้ค่ะกินทุกอย่างที่ปลูกได้
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือมันแก้วค่ะ
อ่ามันนะครับมัน
หัวมันแก้ว
มันหรือมันมัน
ที่เราเอาไปทอดแปรรูปได้
มันมันเทศนั่นเองกินกินใบมันได้ไหม
ใช่ค่ะกินหัวมันได้ยอดมันก็กินได้ค่ะได้ยินว่าไปลวกแล้วก็กินน้ำพริกค่ะ
กินใบ อ่าชิมนะ โอ้ครับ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 
ปลาก็กินได้นะคะปลากินพืช
สุดยอด สุดยอดเลยครับ ยอด
ยังไม่ได้ต่อระบบหัวน้ำเลี้ยง
แล้วข้าวโพดนี่
ข้าวโพดก็พันม่วงแต้มค่ะ
กินได้ยัง กินได้ยัง
อันนี้ยังยังไม่แก่
อ๋อยังไม่แก่ ถ้าเราจะดูแก่ว่ามันดูลักษณะแบบไหนต้องดู
คือดูอันนี้มันนะคะถ้ามันยบแล้วมันสีดำแล้วก็หักได้เลยนะคะ
อ๋อ อ่าดูตรงนี้มันเนาะดูค่ะเรียกว่า
ค่ะดูผมมันเนาะ
เส้นผมของมันนะครับดูครับมาดูเส้นผมครับ
ค่ะ
เส้นผมของ อ่าข้าวโพดนะครับถ้าหากว่ามันแก่มันก็จะเป็นสี
ข้าวโพด สีดำค่ะมันจะเปลี่ยนค่ะ
ดำถ้าหากว่าสีสีเทาๆแบบนี้
สีอ่อนๆนี่ยังไม่แก่ค่ะ
ยังไม่แก่นะครับยังไม่แก่นะครับ
ค่ะ อันนี้ภาษาเขมรเรียกว่าโปด
โปรดแปลว่า
โปด โปดคือแปลว่าข้าวโพด
อ๋อโปรดข้าวโพดถ้า
โปดค่ะ
ว้าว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 
ถ้าหากว่าตัวนี้
เซาะเซาะโปด
Okay. Okay.
เซาะโปดคือผมนี่แหละ
Yeah.
เออเส้นผมอ๋อครับ
ผมข้าวโพดค่ะ
มาดูครับตอนนี้เราจะมาดูครับบริเวณด้านนี้นะครับอ่า
ฝั่งนี้ไว้เลี้ยงปลาดุกค่ะ
อ๋อเลี้ยงปลาดุกนะครับมาถ่ายดูชมดู
ค่ะกำลังปรับสภาพน้ำอยู่ค่ะ
ครับน่าดูนะครับน่าชมนะครับมาดูความเป็นอยู่แบบบ้านๆนะครับเศรษฐกิจพอเพียง
กำลังปรับสภาพน้ำอยู่นะคะ
อ๋อครับ
ยังไม่ได้ปล่อยปลา
ครับ ครับท่านผู้ชมถ้าดูครับด้านนี้ครับก็จะเป็นภูจิเมืองไทยนะภูจิเมืองไทยนะ
ครับ
นี
อ่าเป็นหรือ่ภูภูหอ
เป็นภูเขาค่ะ
ผมทางนั้นชัดเจนกว่าดิ
ภูหอนั่นเอง นะครับ
ทางคุณชัดเจนกว่าที่ต้นไม้
ฝั่งด้านนี้นะครับเป็นภูหลวงนะครับเป็นอำเภออำเภอหนึ่งนะครับ ของจังหวัด จังหวัดเลยนะครับ
ของจังหวัดเลยค่ะ
อ่า
ก็จะอยู่ไกลอำเภอเนาะบ้าน นี่
มาดูกันต่อมาดูกันต่ออะไรนะครับ นี่อะไรเอ่ย อ๋อให้อาหารปลา
ฝั่งนี้ยังไม่มีปลาลูก
อ๋อ <laughs> ต้องรอกันรอกันเราไปดูกันเราจะไปดูพันธุ์ต้นข้าวกันต่อนะครับ
ไปดูไปดูอันข้าวกันเนาะ
ครับครับไปดูกันต่อเลย
อันนี้กินได้แล้ว
อ่าหนึ่งสอง
กดวิดีโอด้วย
ครับ
อ๋อได้กินแล้วนะโอ้นี่ข้าวโพดอะไรเอ่ย
กินได้แล้วเนี่ยข้าวโพดม่วงแต้มค่ะพันข้าวเหนียว้
พวกแต้มโอ งั้นลุง
เมล็ดแพงมากนะแต่เนื้อก็จะอร่อย
เหรอ อ่า อ่างั้นลุงก็จะขอขอดูหน่อยเนาะ
ว้าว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 
ใช่อันนั้นได้แล้วโอเค
ได้ได้ โอ้เยี่ยมมากเลยครับวันนี้
เอาหักลองดู
ครับมาเยี่ยม
เอาปอกดู
นะมาดูนะ
ใช้ได้หรือยัง
จะได้ยัง
ได้แล้วครับ
โอ้โหครับ คงจะทานอร่อยนะเนี่ย
อร่อยมากค่ะเดี๋ยวฝากไปด้วย
อ่าคงจะทาน โอ้ครับเยี่ยมมากเลยอ่ะ
ของสดๆต้มแล้วจะหวาน
ฝากแค่แค่สองสองแค่นี้ใช่ไหม
เอาอีกค่ะ
เยี่ยมเลย
มาถึงสวนแล้วเนาะ
โอ้มาถึงสวนแล้วครับโอ้ยให้ ใจดีมากเลยครับ
นี่คือกำลังกำลังต้มเลย
ครับ โอ้ครับเอาแค่ประมาณสัก
ขอผมขอผม
แค่สิบก็พอแล้วเนาะ มากเกินเดี๋ยว เดี๋ยวสิ้นเปลืองนะ เอาแต่ว่าเต็มใจให้นะ
ค่ะ
ครับ โอ้เยี่ยมมากนะเอาอีกสักสองสามฝักพอ
ว้าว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 
เห็นไหมครับมาเยี่ยมเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ บ้านน้องสะใภ้นะครับ
มีทุกอย่างที่กินได้
อ่าได้เลยครับได้ประโยชน์มากเลยครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราได้เป็นข้าวโพดไปละ
แม่ผมเอาไปให้ปลากินก็แล้วกันนะ
โอ้เยี่ยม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 สุดยอดเลยครับอ่าพอพอละ ที่เหลือไปขายเอาไปขาย
ทั้งใหญ่ทั้งยาวใครชอบของยาวมาที่นี่เด้อ
Okay. Yeah.
ใช่ ว้าว มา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 ดู
มาดูหน้าตาเอาว่างไปก่อนก็ได้ลูกจะได้ไม่หนัก
ไอ้
stop
รอบเดิม
ที่เดิมเออตรงนั้นแหละ ตัวนี้ก็เม็ดข้าวโพดนะครับข้าวโพดกินได้ยัง
กินได้แล้วค่ะรสเดียวกันเมื่อกี้เนี่ย
อันละเดียวกันนะหักได้ยัง
หักได้แล้ว
ละโอ้ดู
อ้าวอยากรู้ก็เปิดดูข้างในด้วย
โอ้ครับ ดูดิครับ น่าทานมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
ปลูกเองไม่ได้สารไม่ได้ใส่สารเคมีค่ะ
อ่า ปลูกเองทานเองครับเยี่ยมมากเลยครับ
โปด
อาหารจานโปรดข้าวโพดครับ ทางวิตามิน
คือเราปลูกลอมที่ว่าเหมือนข้างหน้านี่แหละ
ครับ ครับไว้นี่ก่อน
อ่านี่เขาเป็นข้าวเจ้า
อ๋อดีพระเจ้านะ
ผสมผสานกับกล้วยจะเป็นกล้วยหอม
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็คือข้าวเหมือนกันนะ
ค่ะ ข้าวเหมือนกันค่ะแต่ข้าวเดียวลูกค้า
ข้าวเจ้านะเออระวังระวังระวังตก
อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวนั่นแหละแต่เราตำค่ะตำเอง
อ๋อนี่ข้าวเหนียว อ๋อดำเองเลยนะใช้ใช้อะไรดำ
ค่ะ ก็ใช้มือดำค่ะแล้วแฟนก็เป็นคนเคี่ยดินให้ก็อันสูบน้ำใส่แล้วก็ไม่ได้จางเขาขาดใช้แบบสมัยโบราณเลย
ใช้ใช้ดำเองเนาะ ครับก็เอางี้เดี๋ยวเรา ให้ท่านผู้ชมดูแค่นี้ก่อนแล้วให้ให้ช่างภาพของเราถ่ายไปรอบๆก่อนโอเคไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราจะมาดู ครับบริเวณตรงนี้นะครับมาดูเป็นภูเงินนะครับภูเงินนะครับ สมัยก่อนนะครับพวกพม่าพวกอะไรครับ อาริค่าศึกมาแล้วก็ เอาเงินมากองมากองไว้ตรงนี้
เขานี่เหรอ
ใช่ใช่เขาเรียกว่าภูเงินถ้าหากว่าเราไปหานะอาจจะมี เงินกองอยู่ก็ได้นะครับตรงนี้ ครับสำหรับอ่าค่อยๆถ่ายซูมมาสำหรับด้านหน้าท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้นะครับด้านหลังด้านหน้าด้านหลังผมนี่นะครับเป็นภูหลวงนะภูหลวง เป็นอำเภออีกอำเภอหนึ่งนะครับของจังหวัด จังหวัดเลยนะครับ เรามาชมนะครับทัศนียภาพชมความสวยความงามนะครับสำหรับด้านข้างตรงนี้นะครับ ฟูจิเมืองไทยเห็นไหมครับฟูจิเมืองไทยสวยงามมากครับ
สวยงามมากเลยกำลังล้อมรอบ
ฟูจิเมืองไทยนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าภูบ้านเราเรียกว่าภูหอภูหอนะครับ สลับด้านหน้าด้านโน้นนะครับค่อยๆซูมเรื่อยๆนะครับซูมไปด้านหน้าเป็นอะไรว่าเป็นภู ภูผาแดงนะครับ
นี่นะ
ใช่ภูผาแดง เคยได้ยินปะ
ก็เคยได้ยินอยู่แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงหน้าบ้านตัวเอง
เออภูผาแดง อ่านี่แหละภูผาแดงอยู่ตรงหน้าบ้านของเราเนี่ยเห็นไหมเป็นบรรยากาศมากๆเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาจบกันตรงนี้เนาะ
ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
โอเคค่ะ
ครับสำหรับรายการ
เกษตรพอเพียง
ที่เห็นรถจอดในบ้านประพัดอยู่นะ
มามามา มารีบมารีบมา
ไว้จอดอยู่
มาดูด้วยกันมาตรงนี้ ครับสำหรับรายการนะครับนำ มาดูตลาดดูและความเป็นอยู่แบบพอเพียงครับ สะใภ้ครับเป็นเป็นคนจังหวัด
กับกัมพูชาค่ะ
กัมพูชานะครับ มาเป็นสะใภ้ที่ประเทศไทยครับเป็นน้องสะใภ้ของผมเองมีความขยันมากครับ
ไป
นอกจากจะทำ
ไข่กบ
กล้วย กล้วยทอด แล้วก็ทำเผือกทอดแล้วเนาะครับ เราก็ยังทำด้านนี้
ปลูกพืชปลูกผักทางนี้แล้วก็ดูแลแม่ยา
ดูแลแม่ยายขยันมากครับน่ารักมากครับอัธยาศัยไมตรีดี
แม่ยาก็นอนรถนั่งรถเข็นแล้ว
ครับ อ่า
นอนใส่ผ้าอ้อมใส่พันพืชอยู่
ใช่ใช่ใช่ ครับครับใครที่ติดตามช่องผมครับศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ ก็อย่าลืม ฝากติดตาม
ใครอยากช่วยเหลือก็สนับสนุนซื้อกล้วยฉาบได้นะคะ
ได้ได้ได้ครับ
เอาผมไปให้ปลาดีกว่า
ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้ก็คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
พบกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าครับครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ับ
<laughs>